ค่ะเราก็จะมาทำรายละเอียดการนำส่งเงินสมทบสปส 1-10 ส่วนที่ 2 เราจะไป search เมนูว่า PHSSO2 Enter เลยค่ะ จากนั้นให้เราลงมาที่ระบุเดือนทับปีที่ต้องการพิมพ์รายงานคือ 02/2558 เราก็จะลงมาที่ระบุวันที่นำส่ง คือวันที่ 28 02 2558 จากนั้นให้เราคลิกโอเคเลยค่ะ เราก็จะได้รายละเอียดการนำส่งเงินสมทบสำหรับค่าจ้างเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2558 สปส 1-10 ส่วนที่ 2 ก็จะมีรูปร่างลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เรากดโค้ดหรือกากบาทข้างบนค่ะ กด cancel ค่ะ ค่ะรายละเอียดการนำส่งเงินสมทบสปส 1-10 ส่วนที่ 2 ก็เสร็จแล้วค่ะ